คลิปนี้ สิบแปด บวกนะคะ โลกสวย คนที่มองแล้วเป็นอคติไม่เหมาะนะคะ อย่าเข้ามานะคะ นุกกี้ทำเฉพาะให้คนที่ชอบดูเอาฮาเอาสนุกเท่านั้นนะคะ
เมรี่หมดหวังก็ต้องมานั่งโซกาเห็นกระถางตังไหม จะขอตัง แม่จ๋าขอตังหน่อยนะเงืองเงืองเงืองเงย กี่บาทวะเนี่ย สิบบาท สิบเอ็ดบาทยี่สิบบาท
มึงวางเลยเหี้ยมึงวางเลย กูหักนิ้วมึงนะ
เมรี
มึงวางก่อนดิ
เมรี
มึงวางไหมไอ้นุ๊กกูถามหน่อย
เมรี เมรีอย่าทำเมรีไม่มีเงิน แม่นุกจะเอาเงิน เมรีหมดเงินแล้วเอิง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 เอย ยกออกชกตีร้องไม่เป็นของเพื่อนโอ๊ยแม่ เอิงเอิงเอิงเอยจะพวงมาไร นุกขอตัง
ยังไม่ได้ตังค์แม่ยังเหนียวเลย
นุกอยากได้ตัง
โอ้ย
เอิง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 เอย เอาตัง
โอ้ ยตายแล้วกู
เอาตังสิบบาท
ทำไม
แม่อยาก